IoV นะครับมันคือการที่เราพัฒนาจากตัวที่เราเรียกว่า Internet of Everything หรือ IoT นะครับ พูดถึง IoT ก่อน IoT คือการที่เราไปอ่าน Data นะครับจากอุปกรณ์หรือเซ็นเซอร์ต่างๆ เก็บขึ้นมา แล้วเรามีกระบวนการในการแสดงผล ในการทำ Virtualization ในการทำ Dashboard ในการทำ Big Data หรือว่า Data Mining กับมัน หลักๆของมันก็คือการเก็บ Data IoV ในความหมายของมันคือ Internet of Vehicle นะครับ ก็ไม่ใช่ Thing แล้ว มันคือส่วนหนึ่งของ Thing แต่มันคืออะไรก็ตามที่วิ่งได้เป็นยานพาหนะนะครับ อันนี้มันเป็นเนื่องจากว่าบริษัท OneLink เนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของ tracking มาก่อนนะครับ
ครับ
แต่อาจจะมองว่าเราเนี่ยเป็นGPS vendor ของ กรมการขนส่งอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วเนี่ย OneLink พัฒนาแพลตฟอร์ม แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ของ OneLink เนี่ยเป็น corporate สิ่งที่ลูกค้าต้องการคือการ transform นะครับจากการใช้กระดาษ Excel หรือว่า Server Base ของเขาเนี่ยขึ้นมาอยู่บนแพลตฟอร์มที่เป็นดิจิตอล เกือบจะ 100%สิ่งที่เขาจะต้องทำหลักๆคือ Data นะครับเพราะนั้น IoV มันจะเน้นเรื่องของการอ่าน Data ขึ้นมา แล้วนำมาใช้ทำอะไร นะครับ 1. transform มันขึ้นมา 2. คือเอามาพัฒนา Analytics มันเอามาทำเรื่องของการวิเคราะห์ แสดงผลเพื่อให้ ผู้ประกอบการเนี่ยมองเห็นรอบด้าน360องศาเลยว่าตัวเองเนี่ย ใช้มันแล้วเกิดประโยชน์อะไรบ้างหนึ่งประหยัดค่าใช้จ่ายไหมเราจ่ายเกินไปหรือเปล่านะครับ ประหยัด time ได้มากกว่านี้ไหมรถที่เราใช้เราสามารถจะ save อะไรได้บ้างนะครับ นี่คือหลักการของ IoV ที่เอาขึ้นมานะครับ IoV ไม่ได้มองแค่รถนะครับ เรามองปัจจุบันนี้คือยานพาหนะ รวมถึงวัตถุที่เคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับ มันจะต่างจาก IoT ตรงที่เขาเน้นวัตถุที่อยู่กับที่
ครับ
เน้นเซ็นเซอร์
ครับ
แต่ของ IoV เนี่ยเน้น tracking ด้วย อ่านข้อมูลด้วย
ครับ
information real time แล้วนำมาคำนวณ
ครับ
นะครับมี logic มีวิธีการมันจะต่างกันนะครับ
ครับ